คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เอางานดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะสำหรับคนที่หางานอยู่นะคะ อยากเปลี่ยนงานหรือว่าว่างงานกันอยู่นะคะ งานรักษาความปลอดภัยนะคะ ของเราตอนนี้เปิดรับสมัครจำนวนมาก ผู้ชายตั้งแต่อายุ สิบแปด จนถึง ห้าสิบสาม ปีนะคะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไป ยื่นจากบัตรประชาชนเป็นหลักนะคะ ใช้เป็นวุฒิการศึกษาตั้งแต่ป หก ขึ้นไป วุฒิการศึกษาถ้าเราใช้เป็นป หก ต้องจบภายในปี สี่ห้า นะคะ ถ้าจบหลังปี สี่ห้า ต้องใช้เป็นวุฒิม สาม เท่านั้นนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว และไม่มีโรคติดต่อใดค่าแรงของเราเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อวันสำหรับในเขตกรุงเทพนะคะ ยกเว้นเขตสมุทรปราการและก็นนทบุรีนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด บาทต่อวัน มีเบี้ยขยันให้ตั้งแต่ สี่ร้อย จนถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนนะคะ บางหน่วยงานอาจจะมีค่าจุดหรือค่าตำแหน่งให้ด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละหน่วยงานที่เราไปลงนะคะ เราสามารถเลือกหน่วยงานแล้วก็พื้นที่ลงงานได้ตามคุณสมบัติของผู้สมัครร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นหน่วยงานทั่วไปจะรับผู้ชายตั้งแต่ สิบแปด จนถึง ห้าสิบสาม ปีนะคะ ส่วนงานของรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลือง ใช้เป็นคุณสมบัติเดียวกันคือ สิบแปด จนถึง สี่สิบห้า ปีชายสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไป ต้องใช้เป็นวุฒิม สาม ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ หน้างานของเราจะมีตั้งแต่คอนโด อาคาร สำนักงาน โรงแรม สถานทูต รถไฟฟ้า โกดัง สนามกอล์ฟ อันนี้ยกตัวอย่างให้เป็นต้นนะคะ สวัสดิการเบื้องต้นเลยนะคะ ก็จะมีเงินเบิกสำหรับพนักงานใหม่ สี่พัน บาท หนึ่งเดือนแรกนะคะ สมัครอบรม สี่ วัน ระหว่างอบรม บริษัทมีที่พักให้ฟรี นอนแอร์ อาหารฟรี สอง มื้อต่อวันนะคะ อบรมจบคุณจะได้รับเบี้ยเลี้ยงจากทางบริษัท แปดร้อย จนถึง หนึ่งพัน บาท ขึ้นอยู่กับแต่ละหน่วยงานที่เราเลือกไปลงด้วยนะคะ หลังหนึ่งเดือนไปแล้วเราสามารถเบิกฉุกเฉินได้ หนึ่งถึงสองพัน บาทต่อเดือนตลอดอายุการทำงานของเราส่วนคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ ทางบริษัทมีบ้านพักให้ฟรี สี่ เดือน มีทั้งแบบห้องพัดลมหรือว่าห้องแอร์นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการพักแบบไหน ตั๋วรถที่เราเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นตั๋วรถทัวร์ ตั๋วรถไฟ หรือว่ามาแบบรถตู้รับส่งถึงที่ให้ขอเป็นนามบัตรของคนขับมานะคะ เราสามารถนำมายื่นเบิกค่าเดินทางได้ เราจะได้รับค่าเดินทางคืนในวันที่เราอบรมจบพร้อมกับเงินเบี้ยเลี้ยงระหว่างอบรมทางบริษัทเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพให้ฟรีสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารเท่านั้นนะคะ ส่วนคนที่มีบัญชีธนาคารแล้วจะต้องนำบัญชีมาเอง เนื่องจากทางบริษัทไม่สามารถเปิดซ้ำให้เราได้นะคะ มีประกันสังคม ประกันชีวิต และประกันอุบัติเหตุให้นะคะ สมัครงานไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ให้ผู้สมัครเตรียมเอกสารเข้ามาให้ครบถ้วน บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน แล้วก็วุฒิการศึกษานะคะ สำหรับคนที่วุฒิการศึกษาหายแนะนำให้ไปติดต่อที่ทางโรงเรียนขอเป็นใบรับรองการจบการศึกษา หรือว่าขอเป็นสำเนาวุฒิการศึกษามาได้นะคะ จะไปติดต่อด้วยตัวเอง หรือว่าจะให้ญาติเราไปติดต่อได้ จากนั้นก็ให้ถ่ายรูปส่งมานะคะ วันเข้าสมัครเราสามารถปริ้นเอกสารให้ได้เนาะ ส่วนคนที่เคยมีการเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลนะคะ ต้องนำเอกสารการเปลี่ยนแปลงเข้ามาด้วยนะคะสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่สำหรับผู้หญิงกรณีเคยจดทะเบียนสมรสให้นำทะเบียนสมรสมาด้วยนะคะ ที่บริษัทมีบริการถ่ายเอกสารให้ฟรีสำหรับคนที่ยังไม่เคยผ่านงานรักษาความปลอดภัยในด้านนี้มาเลยไม่ต้องกังวลนะคะ ทางบริษัทมีครูฝึกอบรมให้ก่อนที่เราจะลงงานจริงนะคะ อบรม สี่ถึงห้า วันนะคะสำหรับหน่วยงานทั่วไปและหน่วยงานของรถไฟฟ้าสายสีชมพูและสายสีเหลือง ยกเว้นสายสีน้ำเงินนะคะ อบรม ห้า วัน เราสามารถเดินทางเข้ามาสมัครได้ที่สำนักงานใหญ่ อาคารเตียวฮงบางนากมห้านะคะ ทางบริษัทเปิดรับสมัครทุกวันจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ถ้าคนไหนที่สนใจนะคะ สมัครงานแนะนำให้เข้ามาเป็นช่วงเช้าเท่านั้นนะคะ จะได้ทันรอบอบรม รับเงินสองครั้งต่อเดือนทุกวันที่ สิบห้า และวันสุดท้ายของเดือนนะคะ มีสลิปเงินเดือนสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้นะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาผ่านช่องทางการติดต่อหน้าคลิปตรงนี้ได้เลยนะคะ เบอร์โทรที่อยู่หน้าคลิปนี้สามารถค้นหาบ้านเขียวได้ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ